เรื่องราววันนี้นะครับเราเป็นเรื่องราวของการนำเสนอเรื่องราวของปัญหา
ถุงใต้ตา
นะครับที่เกิดขึ้นคือ ร่องใต้ตานะครับไม่ใช่ถุงใต้ตา
อืม ลืมตาสิลืมตาลืมตามองขึ้นข้างบนมองขึ้นข้างบนอ่าจะเห็นว่าเนี้ยเห็นไหมชัดเจนนะ
อ่ะลืม ครับ ครับ
ถ้าท่านั่งก็จะเห็นชัดกว่านี้นะแต่นี้เราจะใช้คือถ้าเราไปผ่าตัดเนี่ยปัญหาหลับตาได้เลยค่ะเออลืมตานิดนึงปัญหาเนี่ยบางคนเกิดอย่างนี้จะปิ้นออกมาอย่างนี้แล้วเห็นตาขาวล่างนะแล้วก็มีโอกาสที่เกิดเขาเรียกว่า
อืม
scar contracture คือ คือเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวตัวแผลเป็นอะมันหดหลังทำให้มันปิ้นออกมาอย่างนี้เราจะเห็นในการผ่าตัดศัลยกรรมเปลือกตาเนี่ยมันจะทำให้แนวแนวขนตามันเปลี่ยนได้นะแต่ตอนนี้เราจะใช้เลเซอร์กระตุ้นแนวนี้ทั้งหมดเลยซึ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้เลยนะการกระตุ้นให้พังผืดมันแข็งมันมันมันหดตัวขึ้นเนี่ยทำให้ตรงนี้มันตื้นขึ้นนะนี่ก็คือเป็นแนวทางนะซึ่งหลักการเราจะมีหัวเข็มซึ่งปล่อยเลเซอร์หัวเข็มนี้เล็กมากนะถ้าเรามาดูด้วยกล้องเนี่ย
อืม อืม
นะเราดูจากอันนี้เราจะเห็นได้ว่าเห็นหัวเข็มไหมมองเห็นไหม
แทบจะไม่เห็นเลย
เออเล็กมากนะแต่เราจะใส่สองกล้องให้ดูนะนี่คือกล้องที่จะขยาย
ครับ อืม
นะหรือเราถึงจะเห็นขนาดของเข็ม
อืม
ซึ่งเข็มอันนี้เนี่ยจะปักลงไปในผิวในระดับความลึกที่พอดีตรงนี้เราต้องคำนวณให้มันปลายเนี่ยไปโดนตรงชั้นพังผืดตรงใต้ตาแล้วปล่อยพลังงานตรงนี้ตรงนี้จะมีตัวฉนวนที่ไม่ให้โดนผิวดังนั้นเลเซอร์จะไม่ทำอะไรกับผิวเลยแต่จะปล่อยพลังงานเฉพาะตรงชั้นที่เราต้องการนะหลังจากนั้นเราก็จะตั้งพลังงานนะแล้วแต่ค่าพลังงานของเครื่องนะเสร็จแล้วเราก็แค่ อ่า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 ปักลงไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ
ครับ
อืม
ตอนนี้นะครับพี่หมอกำลังที่จะปรับไปตามลายของเรียกว่าร่องใต้ตา
อืม
นะครับแล้วก็ริ้วรอยต่างๆที่เป็น wrinkle ใต้ตาเพราะบริเวณตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่ไม่ได้สามารถที่จะฉีดโบท็อกซ์นะครับที่เป็นลักษณะตรงกล้ามเนื้อได้ใช่ไหมพี่หมอ
ถูกต้อง
แล้วมันจะทำเวลาถ้าเกิดไปฉีดปุ๊บมันจะทำให้ตาใต้ตานั้นแข็งเกินไป
ถูกต้อง
นะครับนอกเหนือจากตรงนี้แล้วพี่หมอก็จะมีเรื่องราวเทคนิคของการทำฉีดแบบไมโครโบท็อกซ์ใต้ตานะครับแต่ประเด็นของน้องเนี่ยมีร่องใต้ตาด้วยคือณวันที่เราทำอันนี้เนี่ยเพื่อต้องการให้ใต้ตานั้นฟูด้วยใช่ไหมพี่หมอ
ถูกต้อง
อ่านะครับก็ดูไปเรื่อยๆพร้อมๆกัน ตามแนวนะครับไล่ไปเรื่อยๆเรื่อย
ปลายรู้สึกตึงๆนิดนึงนะคะ
ๆครับ
อืมนิดนึงค่ะ
อ๋อนี่คือต้องทำแบบละเอียดเลยเนาะ
ต้องค่อยๆทำทีละจุด
คือเก็บเก็บแบบ
เพราะตรงนี้มันจะไม่มีหัวเลเซอร์อะไรที่
อืม
ที่เก็บงานแบบนี้ได้นะ
ครับ และเครื่องนี้เขาใช้เอ่อนวัตกรรมใช้เทคโนโลยีของอะไรอ่ะพี่หมอ
ใช้คลื่นวิทยุปล่อยลงพลังงานตรงจุดที่เราต้องการพอดี
อื ม
คลื่นวิทยุเนี่ยก็เป็นคลื่นเดียวกับพวกเลเซอร์ในกลุ่มของ Thermage นะหรือ Radio Frequency ซึ่งส่งความร้อนไปในชั้นลึกแล้วก็ทำให้เกิดการหดตัวแล้วยกกระชับขึ้น
อืม
หลักการก็จะคล้ายๆกันเลย
แต่เวลาทำก็ดูไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นนะ
อ่า
หมายหมายถึงว่ามันดูแล้วมันไม่มีอะไรที่แบบ
ธรรมดาไม่มีอะไรเกิดขึ้นง่ายๆแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีการบวมน้ำรอบๆเพราะเลเซอร์มีพลังงาน
อืม อ๋อ โอเค เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆอีกนะครับว่า
อืม
แอเรีย ที่
อืม
ได้จิ้มลงไปเนี่ยจะมีอยู่แค่เนี้ย
อืม
ไม่มีอะไรที่ดูน่ากลัวเลย
ใช่
อืม นะครับ เอ๊ะ เรียกว่าเวลาที่แตะเข้าไปแตะแต่ละจุดเนี่ยประมาณถ้าเกิดพอนับได้นี่ประมาณกี่จุดนะพี่หมอ
ข้างละสามสิบถึงห้าสิบ
ข้างละห้าสิบถึงสามสิบถึงห้าสิบเลย แล้วแต่ว่ามากหรือน้อย
ใช่
แล้วพี่หมอก็จะเก็บลายตรงรอยร่องลึกอีกใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
หลังทำกี่วันนะพี่ที่มันจะมีอัตราการฟูของผิวขึ้นมา
คือมันจะมีการบวมคล้ายๆบวมๆน้ำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนโดนหัวหอมอะ
ครับ
สักสามถึงสี่วันนะก็ไปไหนมาไหนได้ปิดทาคอนซีลเลอร์ได้บวมๆนิดๆนะแล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยๆจางไป
อืม อืม อืม
นะแล้วผลลัพธ์จะเห็นชัดในสองอาทิตย์นะ
ครับ พรุ่งนี้แหละครับ เพราะสมมุติว่าคนไข้ทำวันนี้ไปแล้วพรุ่งนี้จะมีอาการยังไงบ้าง
จะดูบวมๆเดี๋ยวจะเริ่มแดงอันนี้เพิ่งทำเสร็จนะ
จะแดงๆหน่อยหนึ่งแต่ดูไม่เยอะ อืมอ่ะดูนะครับ
นี่ข้างนี้สามสิบเจ็ดละ
ประมาณนี้เห็นไหมครับว่าถ้าเรา
อืม
ลองสังเกตดีๆจะเป็นจุดเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งจริงๆแล้วก็แทบแทบจะมองไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ
อืม ใช่ถูกต้อง
อืม
ขอเน้นย้ำเพิ่มอีกนิดนึง
อ๋อ นี่เพิ่มอีกนิดนึง
อืม
อืม สำหรับคนไข้ที่ไม่อยากนะครับ คือหลายๆครั้งอะไรเงี้ยก็อาจจะเอาทางเลือกตรงนี้เนาะ
ใช่
เป็นทางเลือกนะครับ แก้ปัญหานะครับ พวกร่องใต้ตา ริ้วรอยใต้ตา นะครับ อย่างที่พี่หมอบอกว่าคลื่นนี้ ไอ้ตัวนวัตกรรมที่ใช้ก็เป็น Radio Frequency นะครับ อาร์เอฟ
อืม
นะง่ายๆนะครับแต่เป็นแบบพรีเมียม
ใช่
นะครับ แล้วก็กระตุ้นไปตามลายของปัญหาที่เกิดขึ้น นอกเหนือจากใต้ตาแล้วเนี่ยสามารถไปทำบริเวณอื่นได้อีกไหมครับ
ปลายรู้สึกตึงๆนิดนึง
ไม่ได้
เออเราเรามีทำที่หัวสิวนะหรือที่พวกเอ่อ
ครับ
syringoma อะไรอย่างนี้การอุดตันของ
ครับ
ต่อมไขมันต่อมเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีพวกริ้วรอยเล็กๆใต้ใต้ตานะนี่คือเอ่อสิ่งที่เราไปใช้นะครับ
ครับ อือฮึ
อาจจะเริ่มแถวถัดไปตรงนี้
นี่ทำอีกข้างหนึ่งต่อเนื่องเลย
ใช่
สังเกตนะผู้ชมทางบ้าน คือเวลาที่ดูฝั่งนี้เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นะครับ
โฟกัสที่ใกล้ๆปลายเข็มได้ไหม
ได้ได้ได้
อ่าลองโฟกัสดูนะเราปักลงไปนะ
ดูนะ
พอเรากด เห็นการกระตุกไหม
ครับ
อ่าพอพลังงานส่งปุ๊บเห็นการกระตุกไหม
อ่าฮะ
ไม่ก็คือกล้ามเนื้อกระตุกนั่นส่วนหนึ่งแต่ว่าพังผืดที่กระตุกเนี่ยเราจะเห็นชัด
อืม
แป๊บหนึ่งนะ
ตอนนี้กำลังโฟกัสใกล้ๆนะครับ
อืม
อืม เออ ใช่
อืมอันนี้ไม่เห็นละ
อืม
แต่เมื่อกี้ตรงเนี้ยตรงส่วนนี้จะเริ่มเห็น
อืม อือฮึ
อืม อืม
นี่ไง เวลาที่พี่หมอวางลงไปจิ้มลงไป
มันจะมีกระตุกนิด
นี่พยายามจะปรับโฟกัส
ๆอืมเห็นไหมเมื่อกี้เห็นกระตุกชัดเจนเลยนะ
อ่ะเห็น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  เห็น อ่า อ่า
อันนี้เราบล็อกยาชาแล้วก็ไม่ค่อยรู้สึกมากตอนไปปลายยาชามีนิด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 หน่อยหน่อย
ครับ อืม พอวางลงไปพอจิ้มลงไปปุ๊บมันก็จะปล่อยพลังงาน
อย่างเราจะต้องกดปล่อยเพราะฉะนั้นเราจะต้อ๋งรอว่าปลอดภัยแน่ๆว่าปลายเข็มปักลงไปมิดชั้นผิวของเข็มแล้ว
อ อ อืม
เราถึงจะกดปล่อยพลังงาน
โหวันนี้เราให้ผู้ชมทางบ้านเห็นชัดๆเลยนะว่าลงไปแล้วเป็นยังไง
อืม
นะครับ นี่คนไข้กำลังเริ่มจะหลับแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรมาก จริงๆอยากรู้เนาะบางทีคนที่มีปัญหาเรื่องเปลือกตาบนแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะช่วย support ได้ไหมไม่ได้
เอาไม่เอาไม่เอา ตรงนี้เรามีตัวรองคือมีชั้นกระดูกแต่เปลือกตาบนมันไม่มีนะ
อ๋อไม่มีก็คือจะได้ตรงนี้
อ่าถ้าเปรียบเทียบดูระหว่างหลังทำเสร็จนะจุดที่ทำจะมีปล่อยพลังงานออกมาเป็นจุดแดงๆเห็นไหม
ครับ เห็นครับ
เริ่มมีการอักเสบนะตรงจุดนั้นแล้วก็จะค่อยๆฟูขึ้นนะ
อืม
งั้นเดี๋ยวเราหลังทำจะบวมขึ้นมานูนขึ้นมานิดนึงนะคล้ายๆกับการเติม
อืม
Filler เลยแต่ว่าเป็นผลจากการบวมนะแต่ว่าผลที่เราต้องการคือการหดกระชับของผิวแนวนี้ทั้งหมด นะโอเค
อืม
นะตรงนี้ ตรงนี้ปลายค่ะ เมื่อกี้ห้าสิบป่ะ
เรียบร้อย